สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เปิดนะครับบรามันเลือดลอยครับพี่น้องครับทนเสียงเรียกร้องพี่น้องบ้านเฮาบ่ได้ครับพี่น้องครับโอ้โหนะครับสอนพี่น้องบ้านเฮาทุกวันนี้นะครับหันมาเลี้ยงเลือดร้อยกันเยอะมากๆนะครับพี่น้องครับทุกวันนี้นะครับโทรเข้ามาทีละสี่หาคนนะครับหาเลือดร้อยนะครับโอ้ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้นะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวแรกหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นตัวแรกนะครับหลังจากหลายๆเดือนมานะครับเป็นอ่าบรามันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เราไปส่งที่เสลภูมิมานะครับตัวนั้นเป็นเลือดร้อยนะครับท้องแล้วนะครับตัวนี้เป็นบรามันสาวนะครับพี่น้องครับอายุสิบเดือนนะครับสิบเดือนกับอีกสิบมือครับพี่น้องครับสิบเอ็ดเดือนบ่สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องครับสิบเอ็ดเดือนกับอีกสิบวันนะครับตัวนี้
ประมาณ
เป็นวัวสาวน้อยครับพี่น้องครับ
ร้อยสามห้าได้
ส่วนสูงเนี่ยประมาณหนึ่ง
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ
ครับร้อยสามห้าได้
เนี่ยเราเราใช้ไม้เกาเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับพี่น้องครับ
เกณฑ์นี่มันเกือบเกือบร้อยสี่เลยมั้ง
ครับไม่ไม่เกานี่ร้อยเท่าไหร่พี่ร้อย
สามห้าได้ ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่ร้อยยี่ห้านะครับพี่น้องครับโอ้โหใช้ได้ครับพี่น้องครับวัวตัวนี้นะครับบรามันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับจากแบรนด์ เค เอส เอส นะครับพี่น้องครับตัวนี้กกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับเครื่องโบ๊ทนะครับนะครับตัวนี้เสื้อสายดีครับพี่น้องครับตระกูลดีนะครับคุณแม่เป็นลูกสาวของเจ้าสติงเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ้าสติงเลนะครับพี่น้องครับอ่าคุณพ่อของเขาเป็น
วัวดอก
ทูบาดอนะครับพี่น้องครับโอ้โหให้เรื่องกล้ามเนื้อดีครับพี่น้องครับกกหางใหญ่ดีนะครับเครื่องโบดนะครับกกขาใส่ได้ครับลำตัวยาวนะครับกล้ามเนื้อลึกนะครับวัวอ่าใบหูโบดนะครับพี่น้องครับโล้นจากการทำเขานะครับพี่น้องครับตัวนี้ตะหนอกมาแล้วนะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับพี่น้องครับกับกับว่าท่านได้ลืมคนปานใดครับพี่น้องครับวัวจับจากอ่าวัววัวฝูงใหญ่นะพี่น้องครับนะครับประมาณนี้นะครับวัวเลือดร้อยนะครับตัวนี้มีใบพร้อมนะครับรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับตัวนี้ใส่ได้ครับพี่น้องครับนะครับประมาณนี้นะครับดูรายละเอียดนะครับประกอบการตัดสินใจครับพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดนะครับตัวนี้แข้งขาดีนะครับลำตัวยาวกล้ามเนื้อลึกนะครับใช้ได้นะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องการวัวเลือดร้อยเข้านะครับเข้าฟาร์มนะครับแนะนำเลยนะครับประวัติการส่งนะครับประวัติการส่งของต้นกล้านะครับมีทั่วนะครับมีมีมีตอนนี้ในโลกโซเชียลมีพอสมควรนะครับพี่น้องสามารถเช็คได้นะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยประเทศไทยครับพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องครับราคาค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับยกยกเว้นนะครับภาคใต้นะครับเราไม่ลงนะครับ ใส่ได้ครับพี่น้องครับเบิ่งกกขานะครับ โอ้ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับถือใจโทรมาได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับวัวตัวนี้สิบเอ็ดเดือนนะครับกับอีกกับอีกสิบวันนะครับมีใบพร้อมนะครับใบเพชรนะครับวัวเลือดร้อยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ